สวัสดีครับ พบกันอีกครั้ง วันนี้ มีอะไรพิเศษมาคุยกัน เรื่องฟ้าทลายโจร เรื่องกระชายขาว นะครับ แล้วก็ยอดผู้ติดโควิดไปเป็นหมื่นกว่าแล้ว นะครับ วันนี้หมื่นสองคงไม่ถึงมั้งครับหนึ่งหมื่นสองพันคงยังไม่ถึงนะครับ ใกล้ๆนะครับเสียชีวิตก็คงใกล้เคียงกับเมื่อวาน วันนี้ไม่ได้ขายผ้าแต่เรามาคุยกันมาคุยกัน ทำไม ลุงชัยทำอะไรตอนนี้ทำอะไรเล่นๆครับวันนี้เผอิญแม่บ้านหยุดก็เลยได้ทำกับข้าวแบบประเภทอะไรนะเออครอบครัวมีกันอยู่สองตัวผมเมียเนี่ยครับก็กินกัน นิดๆหน่อยๆก็แกงไก่ ใส่มะเขือนั่นนะครับ นี่มันมีไข่เค็มด้วย อยากกินไข่เค็มก็พูดแล้วน้ำลายไหล มาทานด้วยกันครับ สักวันหนึ่งถ้าเกิดได้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องไปเปิดร้านขายข้าวแกง นะครับแต่ขายแบบข้าวหม้อแกงหม้อไว้ไม่ไม่เรื่องมากนะครับ ในในวันข้างหน้าไม่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะแต่ละคนตอนนี้ยังตั้งหลักกันไม่ถูกเป็นมวยก็ไปไม่เป็น <coughs> นะครับไปไม่เป็นเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันมา ไอ้ที่ล้มก็ล้มกันไปที่เจ็บก็เจ็บกันไปที่ตายก็ตายกันไปเป็นปกติยาไม่มีวัคซีนไม่ได้ไม่จะให้ทำไงครับ ลุงชัยก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะลุงชัยยังไม่ได้ฉีดนะครับ วันนี้ก็เลย หลายๆวันวันนี้ก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรกับกระชายขาว กระชายขาวมีคุณสมบัติที่เป็นยาก็จริงฟ้าทลายโจรมีคุณสมบัติที่เป็นยาก็จริงแต่ว่ามันมี เวลาในการใช้ และวิธีการใช้ จำนวนการใช้ คุณต้องศึกษาให้ดีๆก่อน อ่านที่ข้างสลากก็ได้ถ้าคุณซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปแคปซูลหรือถ้าเป็นขอเอาเอาใบมาต้มกินน้ำกินกี่วันหยุดกี่วันหรือว่าถ้าไม่ถ้าถ้ากินแล้วพิสูจน์ง่ายๆเหมือนกับคุณกินเห็ดอ่ะ ไปซื้อมาจากไหนก็แล้วแต่ไปไปเดินทางไปทางไหนหรือไปเก็บมาเองก็แล้วแต่ นะครับเขาบอกว่าถ้ากินแล้วปากไม่ชา ไม่เวียนหัว ผ่าน ถ้าปากชาแล้วเวียนหัวใจสั่นก่อนนะครับใจสั่นเวียนหัวนั่นละเตรียมตัวได้แล้วครับถ้าคุณไม่อาเจียนออกมาตาย ถามว่าเคยเมาแล้วลุงเคย ลุงชัยเคยเมานะครับผมเมาเห็ดเห็ดตับเต่า ทั้งบ้านเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งทั้งตัวผมเลยนะครับ นะต้องสำรอกคืออาเจียนออกมาถึงจะหาย ดีตอนนั้นยังกินมันมันมันก็ไม่น้อยนะครับวันนั้นกินเยอะกันเหมือนกันสามคนอ่ากินเยอะเหมือนกันแต่ว่าดวงมันไม่ถึงคาดมันก็เลยรอดมาเห็นตับเต่าไม่น่าเมาก็เมาแล้วตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่กินอีกเลยขยาด ขยาดมาก อ่าฉะนั้นก็เลยมาคุยเรื่องฟ้าทลายโจร เอ่อมีเอ่อผมกำลังทำ ทดสอบ เรื่องฟ้าทลายโจรอยู่อ่าทดสอบยังไงทดสอบการปลูกอ่าถามว่าอยากขายไหมลุงชัยก็อยากขายอยู่หรอกครับแต่ยังไม่ได้ทำเพิ่งเริ่มแต่วันนี้ก็เริ่มละ ในยุคเศรษฐกิจของโควิด สิบเก้า ทำอะไรได้ล่ะครับ คุณกินทุเรียนได้ยังถ้าคุณกินแล้วเม็ดคุณทิ้งใช่ไหมน่าเสียดาย ลุงชัยวันนี้ลุงชัยมีเป็นคลิปมาให้ดู ว่าทำทำได้จริง ไม่ยาก เม็ดทุเรียนทำยังไงต้องล้างให้สะอาดก่อนอ่าไอ้สกอตไบรท์หรือว่าอะไรคล้ายๆสกอตไบรท์ผมเรียกไม่ถูกที่เขาใช้คำว่าแทนว่าที่มันที่ล้างจานนะครับ อ่าแล้วเราจะเอาเนื้อออกเอาเอาเนื้อที่ติดเม็ดเมล็ดนะครับเม็ดหรือเม็ดนั่นแหละเรียกไม่ถูกหรอกครับอ่าว่ากันไปตามแบบบ้านๆนะแล้วกันนะ อ่าทำเอาให้ ล้างน้ำให้สะอาดให้เนื้อที่ติดกับเม็ดเนี่ยออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วทำยังไงครับรวบรวมไว้ไอ้ที่กินนะนะไอ้ที่คุณกินกินแล้วนะถ้าถ้าผ่าขาดแล้วไม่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 มักไม่ค่อยขึ้นต้องลูกที่เม็ดที่สมบูรณ์ มีอยู่สองอย่างถ้าได้เม็ดทุเรียนนะหนึ่งไม่เผาก็ไม่เผากินก็ต้มกินแต่ว่าต้มผมไม่เคยกินนะผมเคยกินแต่เม็ดทุเรียนเผา เปลือกทุเรียนเอาไปทำไล่แมลงได้อีก เอาไปทำปุ๋ยได้อีก มีนะครับคนรวยเพราะเปลือกทุเรียนนี่ก็เยอะนะครับ ถึงจะมีไม่มากแต่ก็หลายรายทีเดียวถามว่าลุงชัยทำไมไม่ทำผมรออย่างเดียวครับ เราเขาก็รอให้แม่บ้านออกจากงานก่อนคงจะได้ทำอะไรสนุกสนุกกันอีกเยอะ นะครับเมื่อเมื่อกลับไปไปสู่ พื้นฐานของชีวิต คือไปอยู่บ้านที่ที่เป็นเป็นที่ว่าเรียกว่าบ้านสวนก็ได้นะครับคือมีพื้นที่ที่จะทำอะไรอะไรได้ไม่ได้อยู่ในเมืองที่ทำอะไรก็ลำบาก แต่วันนี้มาแนะนำก็คือ เราทำในเมืองได้ คุณเอาเม็ดมาล้างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเม็ดทุเรียนแล้วก็เอามาวางในกล่องหรือในภาชนะอะไรก็แล้วแต่เอาใส่น้ำไปพอประมาณ เอาแค่สักครึ่งเม็ดหรือแค่ท่วมพอพอท่วมแค่นั้นนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวัน แล้วมันกี่วันจะขึ้นล่ะลุงชัย คุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับคุณไม่ใช่นักวิชาการผมก็ไม่ได้นักวิชาการ ขึ้นเมื่อไหร่มันก็บอกมันก็เห็นเองแหละครับว่ามันว่ามันมันปริแล้วนะที่หัวเม็ดมามันปริปริเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นรากขาวๆนั่นแหละครับคือเม็ดคือรากของมันต้นของมันน่ะจะอยู่ในเม็ดไม่ในเม็ดทุเรียน ดังนั้นพอมันงอกแล้วคุณจะให้มันยาวสักประมาณองคุลีนิ้วก้อยหรือคือมันนิ้วหนึ่งหรือนิ้วนิดๆอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เสร็จคุณก็เอาเอาเอาลงเลยถ้าจะให้แน่ๆว่ามันขึ้นแล้วไม่ตายเนี่ยคุณเตรียมหลุมไว้เลย ไม่ใช่หลุมฝังคนคนนะครับ ปลูกทุเรียน เตรียมหลุมเตรียมหลุมปลูกทุเรียนไม่ใช่เตรียมหลุมฝังคน ดังนั้นคุณเตรียมหลุมได้แล้วคุณจะคลุกเข้าอะไรก็แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณคุณจะใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวขี้ควายขี้อะไรก็แล้วแต่เอาเลยครับ คุณก็เอาที่คุณพอใจ เสร็จเรียบร้อยคุณก็เอาเม็ดทุเรียนคุณที่คุณแช่น้ำไว้มันงอกแล้วเนี่ย ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้มันงอกแล้วเอาไปวางโดยที่คุณต้องเอานิ้วหรือไม้แหย่รูนิดนึงเพื่อให้รากที่มันงอกมันเนี่ยลงมาในรูนั้นนะครับเสร็จแล้วรอ ถามนานไหม ผมก็ตอบคุณไม่ได้ว่านานไหมเพราะผมลืมจด เมื่อไหร่ที่เม็ดที่รากมันลงไปพอสมพอประมาณแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเจ็ดวันสองสัปดาห์มั้งโดยประมาณโดยประมาณ สองสาม สัปดาห์นะครับมันจะยกหัวขึ้น นะครับมันจะยกหัวขึ้นคือคือยกเมล็ดขึ้นยกเม็ดมันหนักขึ้นนะ ยกเม็ดขึ้นเสร็จแล้วมันก็จะมีขั้นตอน พอมันยกเม็ดขึ้นมันจะไม่แตกเม็ดมันจะไม่แตก มันจะมีขั้นตอนการหักหักเม็ดอันนั้นคุณต้องไปศึกษาใน YouTube อีกครั้งหนึ่ง อพอมันแตกใบออกมาเห็นเล็กๆคุณหักมันจะง่ายมากเลยมันจะกรึบนิดเดียวนะแต่เนี้ย มันจะพุ่งขึ้นเลย แต่ถ้าหักก่อนเวลานั้นโดยฝืนกำลังมันจะคอขาดมันจะเหลือแต่รากต้นหาย คือใบมันที่อยู่ในเม็ดเนี่ยหายไปแล้ว ทิ้งใช้ไม่ได้ อ่าอันนี้เป็นการ เอ่ออยู่บ้านแบบ รุ่นโควิดหรือทำเล่นๆในในบ้านคุณมีที่ดินมีนิดๆหน่อยๆคุณทำดูสิครับ กินห้าเม็ดก็ทำทำห้าเม็ดกินสิบเม็ดก็ทำสิบเม็ดมันจะไปยากอะไรครับ เหมือนกับปลูกพริกปลูกอะไรนะครับถ้าเกิดมันขึ้นมามันก็จะแข็งแรงแต่ถ้าคุณเอาเม็ดไปลงดินเลยเนี่ยมันจะขึ้นไปตลอดกาลก็คือหมายความว่าถ้ามันมันมันขึ้นได้แล้วมันปรับสภาพตัวมันเองได้แล้วมันจะขึ้นแน่นอน อ่าไม่ต้องไปโยกไปย้ายอะไรมันอีกเราไม่ได้ปลูก เป็นพาณิชย์นะครับเป็นสิบไร่ยี่สิบไร่หรือเป็นเป็นสวนเป็นธนะเป็นธนานเป็นขนาดอะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ทำเราทำทำเพื่อความสุขของของของหัวใจลองทำดูสิครับ ผมวันนี้ผมดูผมทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูแล้วสำหรับกระชายกระชายผมได้มาก่อน อันนี้รอกระชายดำกระชายดำอีกอ่าผมจะมาทำ อ่าให้ดูอ่าแล้วก็มีอ่า อะไรก็แล้วแต่ที่ผมกินซื้อมากินอย่างแพงแพงลิ้นจี่ก็ต้องลูกใหญ่ๆอ่าอ่ามะปรางเขาเรียกว่ายงชิดนะครับ เม็ดลูกเท่าไข่ไก่ผมก็เก็บเมล็ดไว้ เก็บเม็ดมันไว้ เก็บเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ถึงเวลาอารมณ์ดีก็ เอาลงดินเพาะ ถ้ามันขึ้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จบางทีก็โยน เขาเรียกลูกโยน โยนโยนไปมันขึ้นมีมันมีสละขึ้นมาสละเนินวงกับสละสุมาลีไม่รู้ว่าอันไหนยังยังแยกไม่ออกต้องดูที่ลูกมันนะครับถ้าตูดยาวตูดแป้นสละนะครับมันจะมันจะมันรสชาติมันจะต่างกันอยู่นิดหน่อย สละสุมาลีกับสละ สละเนินวง มันจะรสชาติมันจะแตกกันอยู่นิดหน่อยแล้วก็ลักษณะของก้นก้นก้นผลมันอ่ะก้นลูกมันนะครับลูกสละ มันจะต่างกันเขาเขาเขาคนที่เก่งเก่งแม่นๆเขาจะดูได้แต่ลุงชัยก็พอดูได้บางทีก็ลืมเหมือนกันนะครับเพราะมันมันความรู้มันตีกันไปตีกันมาเออฉะนั้นมันก็ขึ้น ลิ้นจี่ฮงฮวยลูกใหญ่ๆเบ้งๆนะครับก็ซื้อมาก็ขึ้น ก็ปลูกไปเมื่อก่อนเมื่อเมื่อปีสองปีที่แล้วผมแจกทุเรียนไปเยอะเป็นร้อยๆต้น แต่ปีนี้ ผมไม่ได้แจกใครผมทำโชว์ ก็ว่าจะให้ลูกหลานเอาไปปลูก ตายก็ตายไปเพราะเราปกติเราก็โยนเม็ดทิ้งอยู่แล้วนี่ครับตายก็ตายไป เอามามาถึงทุเรียนก็ผ่านนะครับผ่านไปได้แล้ว เดี๋ยวไปดูรูปกันไปดูในคลิปกัน กระชาย ก็ลงไว้ให้ดูแล้วแต่ฟ้าทลายโจรนี่ยังไม่ได้ลงรอรอรอก่อน รอก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูถามว่าทำแล้วเป็นยังไงประสบคุณแก้โรคโควิดได้ไหม ได้ไม่ได้คุณเข้าไปค้นคว้าหาความรู้เองนะครับไปดูใน YouTube เลย พวกกูรูเยอะหรือก็พวกผู้รู้เยอะ คุณไปดูในนั้นเลยครับ ดังนั้น ความรู้เหล่านี้ มันไม่เหมือนสมัยโบราณแล้วที่จะเก็บงำไว้คนเดียวเดี๋ยวนี้ความรู้มันแตกออกไปจนเป็นที่จดจนเขารวบรวมไว้ใน Google ได้ ฉะนั้นไปดูแล้วเอาไปลองเล่นดูลองทำเล่นๆกันดูไม่ต้องเอาจริงเอาจังหรอกครับแต่ของของของที่ลุงชัยคิดก็คือถ้าทำสำเร็จ ในเกี่ยวกับกระชายหรือฟ้าทลายโจรใครจะซื้อก็ขายเพราะลุงชัยก็ซื้อเข้ามาเหมือนกัน ใครจะซื้อก็ขายแต่ว่าขอตอนนี้ตอนนี้เป็นทุนหมดเลยนะครับกระชายโลละสองร้อย กระชายสดนะครับโลละสองร้อย เอ่อนิดเดียวไม่ได้เยอะหรอกครับสองร้อยแต่ฟ้าทลายโจรกิโลละหกร้อยถ้าตากแห้ง เลือกเอาครับจะปลูกอะไรมีที่ตรงไหนถ้าถ้าไม่คิดเป็นพาณิชย์คุณปลูกฟ้าทลายโจรด้วยปลูกกระชายด้วย จะแกง แกงไก่ใส่มะเขือใส่ กระชายก็ได้มันมีหลายแกงที่ใส่กระชายผมก็ไม่เก่งกับข้าวด้วยครับแต่ก็พอรู้บ้าง พวกนี้กินเป็นยามาแต่โบราณแล้วซึ่งโบราณก็ทำไว้ให้เป็นกับข้าวกินนะครับมีใบชะพู ในอย่างหนึ่งละไอตัวใบชะพูที่สำคัญนะ ใบชะพูเนี่ยไปดูที่ว่าไปดูที่ว่าลุงชัยพูดจริงไหมใครเป็นความดัน ครับใครเป็นความดันเบาหวาน เนี่ยใบชะพลูนี่แหละ อ่ารู้สึกจะเป็นความดันมั้งครับใบชะพลูถ้าจำไม่ผิดเอาใบชะพลูแก่ตากแห้ง แล้วมาซอย ชงน้ำชาดื่ม แล้วมีอีกตัวหนึ่ง เขาว่านะครับเขาว่ามีอีกตัวหนึ่ง ใส่ใบนี้ไปลดลงเร็วมากเลยครับ ความดัน แต่ว่าไม่ไม่ไม่แนะนำ เอาเอาแค่ใบชะพูอ่าถ้าไม่มั่นใจเข้าไปหาดูว่าสรรพคุณเป็นยังไง เป็นยาโบราณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันลุงชัยทำอะไรเล่นๆวันนี้ไม่ได้มาขายผ้านะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ไปดูคลิปกันครับ พามาชมสวนนะครับ วันนี้มาแปลกลุงชัยมาแปลก เออเม็ดที่เราได้เพาะแล้วที่มันแตกรากออกมาแล้วนะ จะถามว่ากี่วันคุณล้างเม็ดให้สะอาดก่อนนะครับคุณล้างเม็ดให้สะอาดก่อน แล้วก็เอาแช่น้ำปิ่มๆจะกี่วันก็ช่างมันเถอะครับไม่ใช่นักวิชาการรากงอกมาไหลพอประมาณสักนิ้วครึ่งนิ้วเอาลงดินอย่างที่เห็นในรูปเลยครับ ที่บ้านก็ที่มันน้อยนะครับมันเป็นตึก ก็ได้เท่านี้แหละครับ ต้น เอ่อลิ้นจี่ ลิ้นจี่พันนะครับที่กินแล้วโยนเอาไว้เพราะแกงแกงโยนเอาไว้ก็ขึ้นแล้วแล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรครับสละเอ้ยไม่ใช่สละอะไรนะ สุมาลี ขึ้นแล้วไม่ใช่ระกำนะครับระกำเปรี้ยวมะละกอก็ขึ้นแล้วที่กินแล้วก็เอาเม็ดมาโรยดูนะอันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ เห็นแล้วว่ามันทำได้จริงสำหรับต้นนี้แปลกกับเขาเพื่อนหลายปีไปแล้ว เป็นต้นทุเรียนมันจะกลายเป็นทุเรียนบอนไซแล้วครับ ตายไปหนึ่งต้นเมื่อก่อนมีสองต้นนะครับตายไปหนึ่งต้นเหลืออีกหนึ่งต้นตอนนี้ก็อาการไม่ค่อยดีเพิ่งจะแหวกหญ้าออกเมื่อเช้านี้เองนะครับตายก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่เป็นมาก่อนอันนี้คุยกันในยุคประหยัดนะครับ สำหรับกับข้าวสำหรับยุค มิลเลนเนียม ดูสิครับประหยัดไหมอพอดี แม่บ้านหยุดงานพอดีก็เลยได้กินของอร่อยแกงอะไรเนาะนี่ แกงไก่ครับแกงไก่ขนมจีนแกงไก่ เอ่อมีถ้วยชาถ้วยน้อยๆไม่ใช่อะไรนะครับเป็นถ้วยชาไม่ใช่ถ้วยเหล้านะครับเพราะผมไม่ดื่มเหล้า แต่ขวดจะเผลอไปหยิบขวดน้ำปลาแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับ <laughs> ทานข้าวด้วยกันครับเอ่อนะฮะมีแคบหมูด้วยครับมีแคบหมูด้วยขนมจีนใครชอบอย่างนี้เชิญนะครับ